สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ในตลาดคริปโตมาคุยกันค่ะ คือถึงแม้ราคา Bitcoin ช่วงปลายเดือนตุลาที่ผ่านมาจะดูเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่านะคะมันก็มีสัญญาณบางอย่างที่แบบชี้ให้เห็นว่าพื้นฐานของอุตสาหกรรมเนี่ยจริง ๆ แล้วแข็งแกร่งขึ้นนะคะ อย่างผลประกอบการ Coinbase ที่ออกมาดีมาก แล้วก็เรื่องอนาคต Ethereum กับเทรนด์ อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่น่าจับตามาก ๆ ค่ะ
ครับ เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเอ่อสวนทางกันนิดหน่อยนะครับ แต่ผมว่ามันสะท้อนภาพรวมตลาดคริปโตที่เออมันซับซ้อนขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกกันดูครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย เรื่อง Bitcoin ค่ะ ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ราคาเหมือนจะพยายามขึ้นไปยืนแถวแถวแสนเก้าถึงแสนหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่สุดท้ายก็คือไม่ผ่านค่ะทำให้เดือนตุลาคม หรือที่เราเคยเรียกกันติดปากว่า Uptober ที่ปกติแล้วมักจะเป็นเดือนบวกนะคะ ปีนี้กลับกลายเป็นว่าปิดตลาดเอ่อติดลบไปซะงั้น ซึ่งอันนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีเลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เลย
ครับ ปรากฏการณ์ Uptober ที่ที่มันไม่เป็นอย่างที่คาดกันปีนี้นี่เอ่อเป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากครับ มันอาจจะกำลังบอกเราว่า ไอ้เรื่องเล่าเดิมๆ หรือ narrative เก่าๆ ที่เราเคยใช้มองตลาดตามฤดูกาลเนี่ยอืมอาจจะมีน้ำหนักน้อยลงแล้วหรือเปล่า คือตลาดทุกวันนี้ปัจจัยขับเคลื่อนมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ทั้งเรื่องนโยบายเศรษฐกิจโดยรวม เรื่องกฎระเบียบที่เอ่อเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือการเข้ามาของนักลงทุนสถาบันครับ
อ๋อ หมายความว่าการดูแค่กราฟตามฤดูกาลหรือตามสถิติเดิมๆอาจจะไม่พอแล้วใช่ไหมคะ นักลงทุนอาจจะต้องหันมามองปัจจัยพื้นฐานแบบจริง ๆ จังๆ มากขึ้น
เราลองหันไปมองอีกมุมหนึ่งเนี่ย จะเห็นภาพที่เอ่อค่อนข้างตรงกันข้ามเลย นั่นก็คือเรื่องผลประกอบการไตรมาส สาม ของ Coinbase ครับ แพลตฟอร์มเทรดคริปโตใหญ่ในอเมริกา ที่ประกาศออกมาแล้วบอกว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้เยอะเลย
ใช่ค่ะ ตัวเลขที่ออกมานี่น่าสนใจจริง ๆ Coinbase มีกำไรสุทธิถึง สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์ จากรายได้รวม หนึ่งจุดแปดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ รายได้หลักๆ ก็ยังมาจากค่าธรรมเนียมการเทรดแหละค่ะ แต่ว่าที่น่าจับตาก็คือรายได้จากฝั่ง stablecoin นะคะ สูงถึง สามร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ แล้วก็อีกส่วนคือบริการ custodian หรือการรับฝากสินทรัพย์ให้ลูกค้าสถาบัน อันนี้รายได้โตถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ
ครับ จุดนี้แหละครับที่ผมว่าสำคัญมาก คือผลกำไรของ Coinbase เนี่ย มันเกิดขึ้นท่ามกลางตลาดที่เอ่อก็ไม่ได้เป็นขาขึ้นเต็มตัวนะ มันก็เลยเหมือนเป็น เอ่อข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งครับว่า ธุรกิจที่เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยมันสามารถสร้างกำไรที่แท้จริงได้นะ แล้วก็มีความยั่งยืนได้ด้วย ไม่ได้พึ่งแค่กระแสเก็งกำไรราคาเหรียญอย่างเดียว ซึ่งสิ่งนี้มันช่วยลดทอนคำพูดที่ว่าคริปโตเป็นแค่แบบแชร์ลูกโซ่อะไรทำนองนั้นไปได้เยอะเลยครับ แล้วมันก็เป็นการส่งสัญญาณบวกที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ ไปยังกลุ่มนักลงทุนสถาบันด้วย ซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิธีที่ตลาดมองมูลค่าบริษัทในอุตสาหกรรมนี้ไปเลยก็ได้ แล้วก็แน่นอนครับ มันก็เริ่มที่จะเอ่อท้าทายระบบการเงินแบบดั้งเดิม หรือที่เราเรียกว่า TradFi มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม เข้าใจเลยค่ะ นอกเหนือจากเรื่องความแข็งแกร่งของธุรกิจอย่าง Coinbase แล้ว อีกเทรนด์หนึ่งที่ช่วงนี้ได้ยินบ่อยมากก็คือเรื่อง Real World Assets หรือ อาร์ ดับเบิลยู ใช่ไหมคะ กับบทบาทของ Ethereum ที่น่าสนใจ คือมีธนาคารใหญ่อย่าง Standard Chartered เขาคาดการณ์เลยนะคะว่า ตลาด อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย หรือการนำสินทรัพย์โลกจริงมาทำเป็นโทเค็นบนบล็อกเชน จะมีมูลค่าแตะ สอง ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ แล้วประเด็นสำคัญที่ Standard Chartered เขาชี้ไว้นะครับ คือเขาคาดว่าส่วนใหญ่ของกิจกรรม อาร์ ดับเบิลยู พวกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นบนเครือข่าย Ethereum
แต่ก็น่าสงสัยนิดนึงนะคะ คือตอนนี้ก็มีบล็อกเชนใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะแยะเลย ที่มักจะบอกว่าตัวเองเร็วกว่าหรือค่าแก๊สถูกกว่า Ethereum แล้วทำไมสถาบันการเงินใหญ่ๆ ถึงยังมองว่า Ethereum จะเป็นหัวใจหลักของ อาร์ ดับเบิลยู ล่ะคะ
ครับ คุณเจฟฟรีย์เคนดริกซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยสินทรัพย์ดิจิทัลของ Standard Chartered เขาให้มุมมองที่น่าสนใจนะครับ เขาเน้นไปที่เรื่องของความน่าเชื่อถือหรือ trust กับประวัติการทำงานที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วเป็น สิบ ปีของ Ethereum นะครับ ที่แทบจะไม่มีปัญหาใหญ่อะไรเลย คือสำหรับสถาบันการเงินเนี่ยที่เขาต้องการความมั่นคงมากๆ แล้วก็ต้องการลดความเสี่ยงในการทำงาน ปัจจัยเรื่องความเสถียร ความน่าเชื่อถือที่มันเอ่อผ่านการทดสอบมานานเนี่ย มันสำคัญกว่าเรื่องความเร็ว หรือความถูกกว่านิด ๆ หน่อย ๆ ของเชนคู่แข่งเยอะเลยครับ
อ๋อ พอจะเห็นภาพเลยค่ะ เหมือนกับว่า Ethereum กำลังถูกมองให้เป็นเหมือนเอ่อโครงสร้างพื้นฐานหลัก เป็นรางสำคัญเลยสำหรับเศรษฐกิจดิจิทัลยุคใหม่ที่จะเชื่อมสินทรัพย์จากโลกจริง ๆ เข้ามา
ถูกต้องเลยครับ มันทำให้มุมมองต่อมูลค่าของเหรียญ อี ที เอช เองอาจจะต้องเปลี่ยนไปเหมือนกัน คือไม่ใช่แค่ในฐานะสินทรัพย์ดิจิทัลเก็งกำไร หรือแค่ส่งผ่านมูลค่าเท่านั้น แต่ในฐานะที่เป็นอ่าชั้นโครงสร้างพื้นฐานหรือ infrastructure layer ที่จำเป็นมาก ๆสำหรับนวัตกรรมทางการเงิน แล้วก็การแปลงสินทรัพย์ในยุคต่อไป ซึ่งอันนี้เป็นภาพที่ใหญ่ แล้วก็มีความสำคัญกว่าเดิมมาก ๆ ครับ
สรุปภาพรวมวันนี้กันนะคะ ก็คือแม้ว่าราคา Bitcoin อาจจะยังดูผันผวนอยู่ แล้วตำนาน Uptober ก็ไม่เป็นจริงในปีนี้ แต่เราก็เห็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมาก ๆ จากฝั่งพื้นฐานของอุตสาหกรรมนะคะ ทั้งความสามารถในการทำกำไรจริง ๆ ของบริษัทอย่าง Coinbase แล้วก็ศักยภาพมหาศาลในการใช้งานจริงของ Ethereum ผ่าน Trend อาร์ ดับเบิลยู ดูเหมือนว่าตลาดกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงที่เอ่อมีวุฒิภาวะมากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับแนวทางการลงทุนในโลกคริปโตยุคต่อไป เราควรจะหันมาให้ความสำคัญกับปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ ศักยภาพการใช้งานจริง ความยั่งยืนของธุรกิจ มากกว่าการไล่ตามความผันผวนของราคาในระยะสั้น ๆ อย่างเดียวหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าจะเอาไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันก็น่าจะพอให้ทำให้ทุกท่านเห็นภาพรวมตลาดที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับโลกคริปโตค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ